ถูกไหมครับถ้าเกิดเราเซตเหมือนกันก็ต้องอยู่ระหว่างจุดเหมือนกันแต่อันบนอยู่ระหว่างจุดอันล่างลอยอยู่เหนือจุด และดูอีกอันหนึ่งครับก็คือด้านล่างตรงชื่อบริษัทดูยังไงมันก็เหมือนกันเอา text box มาพิมพ์ชื่อแล้วก็มาวางทับบนใบเสนอราคาก่อนที่จะปริ้นแล้วก็ปริ้นออกมา แต่บังเอิญฮะต้องบอกว่าผมเนี่ยสังเกตคิดว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยน่าจะมีการส่งใบเสนอราคาที่เรียบร้อยไปให้แล้วหรือไม่ แต่ว่าบังเอิญอาจจะมาโป๊ะแตกตรงที่ว่าภาคเอกชนไปใส่ text box ไม่พิมพ์ตรงชื่อแล้วก็พิมพ์ตรงวันที่ขึ้นมามันก็เลยเกิดความแตกต่างระหว่างตัวฟอนต์ก็ดีหรือ layout วิธีการวางก็ดีวิธีการพิมพ์ก็ดี และดูทุนจดทะเบียนสามเจ้าครับ เสนอราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้านดูทุนจดทะเบียนเป็นไปได้ไหมครับให้ท่านพิจารณาเอาพูดง่ายๆก็คือเป็นของกึ่งล็อกสเปคแล้วต้องบอกครับว่าไม่ได้ต่างอะไรกับโครงการเครื่องออกกำลังกายของกรุงเทพมหานครครับที่มีการใช้สืบราคาสามเจ้าครับแล้วก็พบชัดเจนครับว่าแพงกว่าราคาตลาด ห้าถึงสิบ เท่าจริงๆและโครงการนั้นก็มีการ e-bidding จริง ครับเรียนท่านประธานที่เคารพครับศุภณัฐ มีนชัยนันท์ครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาชนครับก็ขออนุญาตอภิปรายนะครับในการจับพิรุธของใบเสนอราคาของกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานเดี๋ยวขอสไลด์ด้วยครับ นะครับก็จะเป็นค่าเครื่องกังหันน้ำนะครับ เจ้าหน้าที่ครับขอสไลด์ด้วยครับ ค่าเครื่องกังหันน้ำและก็เครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับโครงการไฟฟ้าพลังน้ำธงน้อยจังหวัดน่านนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้านบาทสไลด์ถัดไปครับ ครับที่จังหวัดน่านครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้านบาทนะครับเดี๋ยวดูหน้าต่อไปครับอันนี้คือใบเสนอราคาสามเจ้านะครับที่มีการสืบราคามา รอบนี้ยิ่งกว่าปีที่แล้วที่ผมอภิปรายกรมการข้าวไปนะครับอันนี้คือสเกลเท่ากันช่องไฟเว้นเท่ากันฟอนต์เหมือนกันเหมือนกันยังจำนวนจุดทุกจุดบนหน้ากระดาษ นะครับผมสงสัยครับเดี๋ยวหน้าต่อไปครับผมสงสัยครับผมก็เลยขออนุญาตให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบนะครับก็ให้ให้อัดหน้าจอมาให้ดูว่าส่งอะไรไปให้ภาคเอกชนภาคเอกชนถึงสามารถส่งไฟล์กลับมาให้เราได้และเหมือนกันถึงสามเจ้าเจ้าหน้าที่ก็อัดส่งมาครับบอกว่าส่งไฟล์เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ให้เอกชนไปแต่ว่าไฟล์หมดอายุผมเลยดูตัวไฟล์ไม่ได้พอส่งไฟล์ พี ดี เอฟ ให้ผมก็เลยสงสัยครับว่าถ้าเอกชนที่ได้รับไฟล์ พี ดี เอฟ ไปแล้วเนี่ยจะสามารถลอกไฟล์ พี ดี เอฟ ลอกหน้าตาทำออกมาได้เหมือนกันเป๊ะทุกสเกลยันเซนติเมตรเนี่ยเหมือนกันเป๊ะทั้งสามเจ้าได้เลยหรือ นะครับเดี๋ยวดูหน้าต่อไปครับ เหมือนกันทุกแผ่นฟอนต์ทุกฟอนต์เป๊ะเหมือนกันหมดครับหน้าถัดไปครับ ผมเลยสงสัยครับว่าเจ้าหน้าที่มีการกรอกราคาไว้ให้เรียบร้อยแล้วส่งใบเสนอราคาไปให้เอกชนเพื่อให้แค่เอกชนปริ้นออกมาเซ็นชื่อปั๊มตราแล้วก็ส่งเสนอกลับมาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวหน้าต่อไปครับถ้าเกิดเจ้าหน้าที่อ้างว่าไฟล์ พี ดี เอฟ ที่ส่งไปเป็นไฟล์แบบพิเศษสามารถที่จะกรอกสามารถที่จะกรอกราคาได้สามารถที่จะพิมพ์ได้อะไรได้ผมก็ต้องข้อสังตั้งข้อสังเกตต่อครับว่าในข้อที่หนึ่งคือถ้าเกิดมีการเซตให้สามารถถึงขนาดว่าพิมพ์ราคากรอกได้ทำไมตรงที่เขียนว่าจำนวนเงินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าล้านบาท สองหมื่น เก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทถ้วนตรงนั้นเนี่ยถึงมีการใช้ฟอนต์คนละแบบกับด้านล่าง สังเกตนะครับตรงที่ช่องที่เขียนข้างบนนั้นน่ะกับฟอนต์ที่เขียนชื่อบริษัท หรือฟอนต์ที่เขียนวันที่ด้านล่างเนี่ยเขียนคนละแบบกันใช้ฟอนต์ไม่เหมือนกัน สอง ถ้าเกิดมีการเซตให้สามารถพิมพ์ได้ทำไมอันข้างบนถึงกรอกก็คือจุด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 หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าล้านบาทและตบด้วยจุดจุดจุดแต่ด้านล่างพอเขียนเป็นชื่อบริษัททำไมเราถึงเซตให้เขียนชื่อบริษัทลอยอยู่เหนือจุด ถูกไหมครับถ้าเกิดเราเซตเหมือนกันก็ต้องอยู่ระหว่างจุดเหมือนกันแต่อันบนอยู่ระหว่างจุดอันล่างลอยอยู่เหนือจุด และดูอีกอันหนึ่งครับก็คือด้านล่างตรงชื่อบริษัทดูยังไงมันก็เหมือนการเอา text box มาพิมพ์ชื่อแล้วก็มาวางทับบนใบเสนอราคาก่อนที่จะปริ้นแล้วก็ปริ้นออกมา แต่บังเอิญฮะต้องบอกว่าผมเนี่ยสังเกตคิดว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยน่าจะมีการส่งใบเสนอราคาที่เรียบร้อยไปให้แล้วหรือไม่ แต่ว่าบังเอิญอาจจะมาโป๊ะแตกตรงที่ว่าภาคเอกชนไปใส่ text box ไม่พิมพ์ตรงชื่อแล้วก็พิมพ์ตรงวันที่ขึ้นมามันก็เลยเกิดความแตกต่างระหว่างตัวฟอนต์ก็ดีหรือ layout วิธีการวางก็ดีวิธีการพิมพ์ก็ดี และดูทุนจดทะเบียนสามเจ้าครับ เสนอราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้านดูทุนจดทะเบียนเป็นไปได้ไหมครับให้ท่านพิจารณาเอาเพราะฉะนั้นครับผมก็ต้องฝากถึงรัฐบาลแล้วก็พอดีท่านรัฐมนตรีช่วยคลังที่กำกับกรมบัญชีกลางอยู่ดีด้วยนะครับก็ฝากครับต้องหาวิธีการในการแก้ไขปัญหาเรื่องของการสืบราคาสามเจ้าแล้วครับเพราะนี่คือวิธีการทุจริตที่ใช้กันบ่อยและส่วนต่างมหาศาลเป็นการปั้นราคาให้มันสามารถราคาแพงเกินจริงได้อย่างถูกต้องตามระเบียบทุกประการนะครับให้เอกชนสามเจ้าเสนอราคาสูงๆไว้ใช้ในการอ้างอิงอย่าอ้างนะครับว่ามี e-bidding แล้ว e-bidding ไม่ช่วยครับเพราะของพวกนี้เป็นของที่ไม่ใช่คนทั่วไปจะสามารถมีหรือขายได้ พูดง่ายๆก็คือเป็นของกึ่งล็อกสเปคแล้วต้องบอกครับว่าไม่ได้ต่างอะไรกับโครงการเครื่องออกกำลังกายของกรุงเทพมหานครครับที่มีการใช้สืบราคาสามเจ้าครับแล้วก็พบชัดเจนครับว่าแพงกว่าราคาตลาด ห้าถึงสิบ เท่าจริงๆและโครงการนั้นก็มีการ e-bidding จริงแล้วก็ e-bidding ในราคาที่แพงจริงๆครับผมก็ฝากท่านประธานไปด้วยครับขอบคุณครับ